มันสะดุ้งเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมชุดโต๊ะน่ารักน่ารักของเรานะคะ ขนาด 61 เมตร 20 เซนติเมตรค่ะ สวยงามค่ะ พื้น top เคลือบแลกเกอร์นะคะ มาพร้อมเก้าอี้สี่ที่นั่งนะคะ
ผู้หญิงก็สวยตอนที่นั่น
ตัวนี้จะเป็นขาเหล็กค่ะ
อ้าว
สำหรับท่านที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เหมาะสำหรับใช้ในบ้านร้านอาหาร และเปิดร้านกาแฟคาเฟ่ได้หมดเลยนะคะ
ทางรถ
นำผลงานมาฝากกันค่ะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อหรือแวะชมของเราได้ ที่เพจค่ะ อยุธยาโต๊ะไม้ติดต่อสอบถามได้ตรง 089 ค่ะ 8074576 นะคะ
อ๋อตัวนู้นดิ คนไม่เท่าแต่พอทำได้ มาเลยไม่ถึงไหนฮะ ใช่ใช่ คนเดินเดินเป็นแนวเลยนะ
เราจะมีบริการคุมค่ะ คุมเชิงอยู่ใต้โต๊ะ
ในร้านอะกองเก่งในร้าน มันรวยแล้ว มันไม่ครบเราแล้ว ผมมันเสียดายร้านอยู่
ค่ะนำผลงานมาฝากกันค่ะ ถ้าชอบก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ 089 ค่ะ
ออกไปเนี่ย
807 4576 ค่ะ
แม่ผมตายก็ไปขายของแล้ว ใช่ไหม ไปช่วยเอ้ยไม่ได้ผมเฝ้าร้านเนี่ยไม่ รุ่นนั้นที่ขายลูกเขยก็ผมก็ไม่รู้เป็นลูกเขยด้วย แหม สอนเราใหญ่เลย <laughs> เจอทีไรนะให้ผมนะ500 1,000ปลดทหารแล้วเนี่ย